ตลาดจ้า ซื้อของเนาะไปกินอยู่แพค่ะ ก่อนไปแพมีอำเภอสร้างคอมนะคะ หาเลาะซื้อของได้จ้า
ซื้อของไปล่องแพจ้า พาเด็กน้อยไปปิดเทอมค่ะ ครอบครัวคุณครูพากันนัดกันไปปิดเทอมกันทุกๆคนเลยค่ะ ถือว่าไปสังสรรค์ปิดเทอมกัน คนไหนว่างก็นัดกันไปค่ะ
เดินทางออกจากอำเภอสร้างคอมค่ะ ประมาณห้าโลเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ล่ะ ออกมาทางเส้น อ่า จะไปบ้านเชียงดาเนาะค่ะเนาะ พอถึงนี่ค่ะ
ถึงทางเลี้ยวอ่างน้ำพานแล้วจ้า อ่าสังเกตตรงแทงปูนสูงๆนะคะ แล้วก็เลี้ยวเลยนะคะ เลี้ยวขวาลงไปจ้า
อ่างน้ำพาน
หนึ่งจุดห้ากิโลเมตรจะถึงอ่างน้ำพานค่ะ
สิบห้ากิโล
มาหยุดก่อน
เมื่อเขาเจ้า
ถึงแล้วค่ะ อ่างน้ำพาน
ได้
ไปชมบรรยากาศน้ำกันค่ะ ท่าแพอ่างน้ำพาน
ทาง
บ่รู้ว่าคนจะหลายบ่ค่ะมื้อนี้
ทางออกฮอดแล้ว อ่างน้ำพานบ่มีน้ำ
ท่าแพอ่างน้ำพานจ้า ถึงแล้วค่ะ
โปรดระมัดระวัง
หาหม้องจอดรถก่อน
เพราะมันบ่มีน้ำ
คนไม่เยอะเท่าไหร่วันนี้
เฮ้ย หม้องเก่าเราจอดหม้องเก่าเราเลยเนาะ ได้ไง
ชาร์จลงไปทั้งหมดลง อืม
ปะปะปะ
บรรยากาศแพค่ะ มาถึงแล้วค่ะ พาเด็กหน่อยมานำค่ะคุณ พาเด็กๆมาด้วย แล้วจะพาลงไปเบื้องข้างในนะคะ